ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังเจอปัญหาว่าจะถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือยังไง เพราะว่าเขาให้มาเนี่ยมันมีหลายเลนส์เหลือเกินนะครับ แล้วมันคืออะไรกันบ้างนะครับ แล้วมันใช้ยังไงนะครับที่จะถ่ายวิดีโอให้ออกมาดูดี คลิปนี้ผมจะมาบอกความลับทั้งหมดเลยครับ ผมครูอิดจากช่องดูดี และนางแบบของเราวันนี้ก็คือน้องออยครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มมาทำความรู้จักกับเลนส์ของเรากันก่อนครับ Let's go
และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เทคนิคดีๆกันนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Ulanzi Thailand ไว้ด้วยนะ
เริ่มต้นเลยนะครับ มือถือของเราเนี่ยมันมีหลายเลนส์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าของเราเนี่ยมันมีกี่ระยะเลนส์นะครับ แต่ละมือถือแต่ละกล้องนะเลนส์ไม่เท่ากัน บางคนก็มี1นะครับมี 2 หรือว่ามี 3 อย่างตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมี 4 เลนส์นะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์ ทีนี้แต่ละระยะเนี่ยมันมีความหมายแบบนี้ครับ เริ่มต้นเลยนะ มุมกว้างสุดเขาเรียกว่า Ultra Wide ครับ ก็คือระยะ 0.5 หรือ 0.6 ถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็คือระยะ 0.5 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทางฝั่ง Android นะ บางเครื่องก็ 0.5 อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ S24 Ultra นะครับ Ultra Wide เนี่ยจะเป็น 0.6 นะครับทีนี้มาดูกันว่า 0.6 เนี่ยระยะประมาณไหนแล้วมันให้อะไรบ้างนะครับ ก็คือมีหน้าที่เก็บนะครับวิดีโอมุมกว้างทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นว่ามันมีอะไรบ้างนะ มีบรรยากาศยังไงที่ไหนตอนนี้เป็นท้องฟ้าเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือระยะแรกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะไประยะ 1x กันนะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่ละระยะเนี่ยเขาก็จะทำการเปลี่ยนเลนส์นะครับ 1x เนี่ยนะครับเป็นระยะที่ close up เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ถือว่ายังเป็นระยะ wide อยู่นะครับ 1x เนี่ยไม่ใช่ ultra wide นะ แล้วก็ยังไม่ใช่ระยะ normal ด้วยนะครับ เป็นระยะ wide อยู่ก็คือเป็นมุมกว้างนะครับ ก็คือเก็บบรรยากาศนี่แหละ แต่ว่าโฟกัสตัวแบบเข้ามาอีกระดับหนึ่ง ต่อไปเป็นระยะ 3x นะครับ 3x เนี่ยในกรณีนี้ก็เริ่มจะเป็นระยะ normal แล้วนะครับ ก็คือระยะปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพที่ไม่เบี้ยวนะ ภาพแบบตรงๆ ตัวแบบไม่ยืดเลยนะครับ แขนขาไม่ยืดไม่ยาวมองแล้วสมจริงที่สุด อันนี้ก็คือใช้แนะนำให้ใช้ระยะ 3x นะ แต่บางคนอาจจะเป็น 2x ทีนี้มือถือบางรุ่นอ่ะเดี๋ยวนี้ AI เขาอ่ะ วิเคราะห์ให้ใหม่ บางทีมันอาจจะใช้งานไม่ตรงเลนนะครับ เราก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปเฉพาะของเขานะ แล้วก็สามารถปิดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะครับอ่ะเป็นระยะจริงนะ ไม่เบี้ยวนะครับ สัดส่วนทุกอย่างจะสมส่วนมากนะครับ ถ้าอยากได้สมส่วนให้แนะนำให้ใช้ระยะเลนส์นี้นะนี้ก็จะโฟกัสมาที่ตัวแบบมากขึ้นว่าเราจะโฟกัสไปที่หน้านางแบบ หรือว่าจะโฟกัสไปที่ดอกไม้นะครับ
ส่วนใหญ่ระยะนี้ก็จะนิยมถ่ายคนครับ ก็เลยจะเรียกว่าเป็นระยะ Portrait
ทีนี้ พอเริ่มเป็นระยะ 5x นะครับ ก็จะเป็นระยะ close up นะครับ ระยะนี้ทำให้มองเห็นนะรายละเอียดมากขึ้นนะครับทำให้โฟกัสมากขึ้น ขยี้อารมณ์เนี่ยมากขึ้นนะครับ
ระยะนี้ก็เริ่มเข้าสู่ระยะ tele แล้วครับ
อยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสนะครับ จะเข้าไปใกล้ๆนางแบบ หรือว่าเราจะใช้ระยะนี้เพื่อทำการซูม แล้วก็ให้มันมีระยะเนี่ยโฟกัสเข้ามาเยอะขึ้น
การใช้ foreground ในระยะที่เริ่มซูมมันจะทำให้ภาพนั้นดูมีมิติมากขึ้นครับ
ถ้าเกิดว่าเป็น 10x นะ ก็จะเป็นระยะ tele แน่นอนนะครับนี้ซูมเข้าไปอีกนะครับ ระยะนี้ก็เป็นมุมแคบสุดๆเลยนะครับ
การใช้เลนส์ซูมระยะนี้นะครับ ตัวแบบเนี่ยก็จะแน่นจอเลย ถ้าใช้ตัวแบบเล็กลงเนี่ยก็คงจะต้องถอยออกไปไกลมากขึ้นครับ แต่ถ้าเราใช้เลนส์ระยะ tele หรือว่า 10x แล้วนะครับ ควรเก็บระยะหน้าหรือว่า foreground มาด้วยนะ ภาพมันจะได้ดูไม่แบนนะครับ และมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะ
ทั้งหมดตอนนี้ของผมเนี่ยที่ให้ไว้ก็คือเป็นตัวเลขที่เขาบอกไว้ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราไม่ควรจะแตะค้างแล้วก็เลื่อนแบบนี้นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า digital zoom นะครับ digital zoom เนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ crop นะครับ พยายามให้ใช้นะครับตัวเลข ของระยะซูมเนี่ยเท่าที่เขามีให้ แสดงว่าเขาเนี่ยคำนวณมาแล้วว่าแต่ละระยะเนี่ยมันมีความคมชัด และก็คุณภาพเนี่ยดีที่สุดในแต่ละระยะเลนส์ครับ
และมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับการใช้เลนส์ซูมแล้วก็เลนส์วายสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเรื่องของขนาด background เดี๋ยวลองสังเกตดีๆนะครับอันนี้ผมจะใช้เลนส์ระยะ 1x นะตัวงานที่เป็นรูปปั้นทางด้านหลังนะครับชิ้นมันก็จะดูเล็กแล้วก็ไกลแล้วสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้สำหรับเลนส์วายนะครับก็คือเวลาถ่ายแล้วมันอาจจะติดคนอื่นมาด้วยซึ่งอันนี้เราก็ต้องคอยระวังนะครับแล้วทีนี้ผมจะเปลี่ยนมาใช้เลนส์ระยะซูมนะครับแต่ว่าต้องการให้ขนาดของตัวแบบเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับขนาดเดิมอารมณ์ประมาณถ่ายครึ่งตัวครับต้องเดินถอยออกไปไกลๆครับสังเกตหุ่นด้านหลังนะครับก็เริ่มมีขนาดที่จะใหญ่ขึ้นอันนี้คือความแตกต่างระหว่างระยะ tele กับระยะวายพอยิ่งเป็น 10x เนี่ยจะยิ่งเห็นชัดเลยครับว่าข้างหลังมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยก็ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยแล้วผู้คนมันเยอะเราก็จะใช้เลนส์ระยะ tele ช่วยจำกัดพื้นที่เป็นการหลีกเลี่ยงคนอื่นได้ครับอ้าวตอนนี้นางแบบของเราโดนข้างหลังขโมยซีนซะแล้วครับนี่แหละพลังของเลนส์ระยะ tele ลองเปรียบเทียบขนาดของ background กันชัดๆอีกครั้งนึงครับทีนี้ผมก็จะเก็บระยะเลนส์ต่างๆนะครับตั้งแต่ Ultra Wide นะครับ 0.6 1x 3x 5x แล้วก็ 10x ไปเรื่อยๆเอามาตัดต่อรวมกันก็จะได้วิดีโอแบบนี้ครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะจับมือถือให้ถนัดขึ้นเหมือนกับการใช้กล้องโปรให้ใช้ grip ตัวนี้ช่วยเลยนะครับ Ulanzi CG02 จะพลิกจับด้านไหนก็ถนัดครับมีรีโมทที่เชื่อมต่อบลูทูธกดชัตเตอร์ได้เหมือนกับใช้กล้องเลยครับและที่ชอบมากๆเลยก็คือรุ่นนี้มีไฟให้ด้วยครับด้านบนมีช่องต่ออุปกรณ์เสริมด้านล่างสามารถใส่กับขาตั้งกล้องได้ครับทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวมือถือจะหลุดมืออีกแล้วครับและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่บอกไม่ได้ก็คือในการถ่ายวิดีโอคนเดียวเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ขาตั้งกล้องครับ Ulanzi MG002 ติดง่ายเพราะเป็น MagSafe ดูดีมี taste ใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้และที่ชอบมากก็คือรีโมทที่ดีไซน์ออกมาดีมากครับกดชัตเตอร์ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ความสูงเหลือเฟือเหมาะกับการใช้งานทุกสถานการณ์เลยครับ
สิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยคลิปนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ